สวัสดีครับ นี่จะพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม Xmax สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินอมดำนะครับ เครื่องเดิมนะครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อย ท่อจะเป็นท่อเดิมผ่านะครับผม โช้คแต่งนะครับ โช้คแต่งโอลินนะครับผม ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ดอกยางหลังเต็มๆเลยนะครับ คันนี้ทีเด็ดไมล์น้อยมากนะครับ เดี๋ยว ให้ดูเลขไมล์อีกทีนึงแล้วกันนะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะปาดมาให้เรียบร้อยนะครับ มีตุ้มปลายแฮนด์นะครับ สีทองมาให้ ชิวหน้าแต่งนะครับ รถจัดทรงมาแล้วสวยๆเลยนะครับผม ดอกยางหน้าก็ยังเต็มอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ อันนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ สามารถฟังเพลงได้ ดู Navigator ได้นะครับ โอเค เลขไมล์ห้าหมื่น ไอ้ห้าพันแปดร้อยโลนะครับ เดี๋ยวมาตั้งค่าก่อนนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ อ่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ